สวัสดีชาว Drama Trader วันนี้โค้ชพี่รักจะมาแชร์เทคนิคการเทรด Forex ที่เรียบง่าย ใช้งานได้จริง และเหมาะกับเทรดเดอร์ทุกระดับ สามารถประยุกต์ใช้ได้กับการเทรดทุกคู่เงิน รวมถึงการเทรดทอง เทคนิคที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ การใช้เส้นค่าเฉลี่ย SMA ห้า ร่วมกับเส้น SMA ยี่สิบ และ Indicator Parabolic SAR บนกราฟ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ที่เรียกกันว่า one hour chart หรือกราฟ เอช หนึ่ง ก่อนอื่น มาทำความเข้าใจ indicator แต่ละตัวกันก่อนครับ เส้น SMA ห้า คือเส้นค่าเฉลี่ยของราคาย้อนหลัง ห้า แท่งเทียน ช่วยให้เราเห็นแนวโน้มระยะสั้นของราคา ส่วนเส้น SMA ยี่สิบ คือค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ยี่สิบ แท่งเทียน ช่วยให้เห็นแนวโน้มระยะกลางที่ชัดเจนขึ้น Parabolic SAR เป็น indicator ที่แสดงจุดกลับตัวของราคา เมื่อจุดอยู่ใต้กราฟ แสดงว่าราคาอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แต่ถ้าจุดอยู่เหนือกราฟ แสดงว่าเป็นแนวโน้มขาลง เมื่อรวมกันทั้ง สาม ตัวนี้จะกลายเป็นระบบเทรดที่ให้สัญญาณที่ชัดเจนและแม่นยำมากขึ้น ต่อไปเรามาดูวิธีใช้เทคนิคนี้ในการเข้าเทรดกันครับสำหรับสัญญาณซื้อหรือ buy signal ให้มองหา สาม เงื่อนไขต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง เส้น SMA ห้า ตัดขึ้นเหนือเส้น SMA ยี่สิบ ข้อ สอง จุดของ Parabolic SAR อยู่ใต้กราฟ และข้อ สาม มีแท่งเทียนขาขึ้นที่ปิดเหนือเส้นทั้ง สอง เส้น เมื่อครบ สาม เงื่อนไขนี้ ถือเป็นสัญญาณซื้อที่ชัดเจนและมีโอกาสไปต่อได้สูงครับ ในทางตรงกันข้ามสำหรับสัญญาณขายหรือ Sell Signal ให้ดูว่าเส้น SMA ห้า ตัดลงต่ำกว่าเส้น SMA ยี่สิบ Parabolic SAR ขยับขึ้นมาอยู่เหนือกราฟ และแท่งเทียนล่าสุดปิดเป็นขาลง ครบ สาม เงื่อนไขนี้ ก็สามารถพิจารณาเปิดออเดอร์ขายได้เลยครับ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องใช้ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง เหตุผลคือ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ให้ข้อมูลที่สมดุลไม่เร็วเกินไปแบบกราฟ ห้า นาที และไม่ช้าเกินไปเหมือน Daily Chart เหมาะกับเทรดเดอร์ที่มีเวลาเทรดวันละไม่กี่รอบ และต้องการสัญญาณที่แม่นยำและมีคุณภาพ เมื่อได้สัญญาณเทรดแล้ว อย่าลืมวางแผนการจัดการความเสี่ยงร่วมด้วยนะครับ วาง stop loss ไว้ใต้จุด Parabolic SAR สำหรับฝั่ง buy และวางไว้เหนือจุด Parabolic SAR หากเป็นฝั่ง sell อย่าลืมตั้ง Take Profit ล่วงหน้า เลือกแนวรับแนวต้านที่เหมาะสม และรักษาอัตรา Risk Reward ที่ดีอย่างน้อย หนึ่ง ต่อ สอง มาถึงตรงนี้เราจะลองยกตัวอย่างสถานการณ์จริง สมมุติว่าบนกราฟ หนึ่ง ชั่วโมง คุณเห็นว่าเส้น SMA ห้า ตัดขึ้นเหนือเส้น SMA ยี่สิบ จุด Parabolic SAR อยู่ใต้ราคา และมีแท่งเทียนเขียวปิดขึ้นแรง นี่คือจุดที่เทรดเดอร์มืออาชีพจำนวนมาก ใช้เป็นจุดเข้าเทรด หากวาง stop loss และ take profit อย่างเหมาะสม คุณก็สามารถทำกำไรในเทรนด์ขาขึ้นรอบนี้ได้อย่างมั่นใจ ก่อนจบคลิปขอฝากไว้อีกครั้งครับว่า แม้เทคนิคนี้จะง่ายและมีประสิทธิภาพ แต่ควรใช้ควบคู่กับวินัยในการเทรด การบริหารความเสี่ยง และการติดตามผลการเทรดของตนเองอย่างสม่ำเสมอ หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Drama Trader เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับเทรดเดอร์อย่างคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ